สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องนี้ผมเคยเขียนเป็นนิยายภาพการ์ตูนขาย เพื่อหาเงินเรียนปริญญาตรีทางศิลปะ ที่มศวประสานมิตร ตอนหนุ่มๆเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านคงหาอ่านที่ไหนไม่ได้แล้ว เพราะมันนานเกิน ผมจึงอยากจะนำมาเล่า ทว่าเสียงของผมอาจจะแหบแห้ง ก็คงต้องกราบขออภัย เพราะแก่อายุตั้งแปดสิบปีแล้ว แต่เป็นคนไม่เจียมตัว คือนั่งว่างไม่ได้ จึงอยากจะเล่าเรื่องเก่าๆให้ลูกหลานฟัง ชื่อเรื่องตอนนี้ มีชื่อเรื่องว่า มนุษย์ผี วงเล็บมีสองตอนจบนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่ง ใครๆในหมู่บ้านดอนไม้ตะเคียน เรียกเขาว่า ไอ้พัน หรือเจ้าพัน แต่ชื่อจริงของเขาที่ปรากฏในทะเบียนสำมะโนครัว คือนายพันเทพเผ่าระพี เป็นหนุ่มร่างใหญ่ใบหน้าคมสัน กิริยาท่าทางทะมัดทะแมงจัดว่าเป็นหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่ง แต่มันจบแค่มศสามแล้วก็ออกมาช่วยแม่พ่อทำงาน สิ่งที่ทุกๆคนในหมู่บ้านดอนตะเคียนรู้เกี่ยวกับเจ้าพันคือ พอมันเริ่มเป็นหนุ่ม พ่อแม่ของมันก็ตายจากไปหมด และแม้ว่าฐานะของมันจะดีเพราะเป็นลูกชายคน ตัวคนเดียว ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนอีก แต่ถ้าจะมีก็คือผู้ใหญ่ช้อย คนที่มันรักและนับถืออีกเพียงครอบครัวเดียว ที่เปรียบเสมือนญาติของมัน คอยเป็นหูเป็นตาแทนมัน เพราะเจ้าพันรักอยู่กับสาวลำเจียก ลูกสาวผู้ใหญ่ช้อย ซึ่งผู้ใหญ่ช้อยก็รักและเมตตาเจ้าพันดุจลูกหลาน ทั้งสองคนเตรียมที่จะแต่งงานกันก่อนหลังสิ้นฝน ก่อนหลังสิ้นฝนย่างเข้าสู่ฤดูหนาว เพียงรอให้เรือนหอหลังใหม่สร้างเสร็จเท่านั้น แต่แล้วเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก พอเรือนหอหลังใหม่สร้างเสร็จ เจ้าพันก็ล้มเจ็บลง อาการของมันดูดูไม่หนักหนาอะไร แต่มันก็ดันตายไปง่ายๆ ทิ้งความโศกเศร้าไว้ให้ญาติสนิทมิตรสหาย โดยเฉพาะลำเจียกสาวคนรักของมัน แปลก แค่ปวดหัวตัวร้อนนิดหน่อย เท่านั้นน่ะ ทำไมมันตายง่ายๆอย่างนี้วะ ผู้ใหญ่ช้อยรำพึงอย่างไม่เข้าใจ เพราะแกก็มาดูมาแลอยู่ตลอด ใช่ เมื่อสามวันที่แล้วมันก็ยังดีๆอยู่ มันยังไล่เตะผมเลย ตอนที่ผมล้อมันว่าให้พันพื้นบ้าน เจ้าหนุ่งเพื่อนคู่หูเล่นคู่เล่นคู่ทะเลาะ เพราะหยอกเล่นกันมาแต่เด็กพูดอย่างไม่เข้าใจ ร่างกายของมันก็แข็งแรงดีทำแต่งานออกกำลังกายมาตลอดทำไมพอป่วยปุ๊บตายปั๊บวะ ชาวบ้านใกล้ผู้อาวุโสคนหนึ่งพูด สงสัยจะโดนยาสั่ง เจ้านิดกระซิบเบาๆ ไม่กล้าพูดดังกับเจ้าโหน่ง เจ้านิดเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเล่นกับเจ้าพันมาแต่เด็ก ใครจะวางยาสั่งมันทำไม ไอ้พันมันก็ไม่เคยเป็นศัตรูให้ร้ายใครนี่ว่า เจ้าโหน่งกระซิบตอบ ข้าสงสัยไอ้กาด เจ้านิดกระซิบอีก ทำไมอะเจ้าพันมันไปทำอะไรไอ้กาดไม่พอใจอย่างนั้นเหรอ เจ้าโหน่งกระซิบถามก็ลำเจียกไง ไอ้กาดมันรักลำเจียกแต่ลำเจียกไม่รักไอ้กาด เฮ้ยเรื่องแค่นี้ถึงขนาดจะฆ่ากันเลยเหรอ ก็ไม่แน่ไอ้กาดมันถือว่ามันเป็นถึงลูกกำนันเกียรติคนที่รวยที่สุดในหมู่บ้านนี้ แต่ลำเจียกไม่ได้รักไอ้กาดและเกลียดไอ้กาดยังกับอะไรดี นั่นเพราะไอ้กาดมันคิดว่าเพราะในหมู่บ้านนี้ มีคนอย่างไอ้พันไง แต่ถ้าไม่มีไอ้พัน ไอ้กาดมันต้องได้กับลำเจียกเพราะว่าในหมู่บ้านนี้นอกจากไอ้พันไอ้กาดมันรวยที่สุด เฮ้ย แต่เราก็ไม่มีหลักฐานนะเว้ยจะไปสงสัยตรงๆไม่ได้ เจ้าโหน่งแย้ง งั้นเราดูกันต่อไปสิว่าไอ้กาดยังจะกล้ามาในงานนี้ไหม ถ้ากล้ามาในงานศพของไอ้พัน มันอาจจะไม่ได้วางยาสั่งเจ้าพันก็ได้ เจ้านิดสรุป แต่ไม่ว่าเหตุการณ์เบื้องหลังการตายของเจ้าพันหรือนายพันเทพเผ่าระพี จะมาจากสาเหตุอะไรณที่แห่งหนึ่ง เจ้าพันกำลังถูกชายร่างใหญ่ล่ำสันสองคนใบหน้าดุไว้หนวดโงงเหนือริมฝีปากสวมหมวกเหมือนทหารโบราณแต่ไม่สวมเสื้อ นุ่งผ้าหยักรังสีแดงสวมกำไลข้อมือข้อเท้า สวมสร้อยทำด้วยกระดูกข้อมือมนุษย์ จับแขนซ้ายขวาของเจ้าพันไว้แน่นคนละข้าง ลากแบบถูลู่ถูกังไปเพราะเจ้าพันพยายามขัดขืน ปล่อยข้านะ พวกแกเป็นใครจะมาพาข้าไปไหน เดี๋ยวก็รู้เฉยๆเถอะ หนึ่งในสองชายร่างกำยำล่ำสันปราม ในที่สุดเจ้าพันหรือนายพันเทพ ก็ถูกนำมายืนอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่ง เบื้องหน้าเป็นตึกใหญ่โบราณเหมือนที่ทำการของราชการ มีผู้คนหญิงและชายเดินขึ้นลงตึกนั้นพลุกพล่าน ทว่าการแต่งตัวของแต่ละคนกลับคล้ายคนโบราณคือผู้ชายนุ่งผ้าเตี่ยวไม่สวมเสื้อ ผู้หญิง ที่เป็นสาวๆนุ่งผ้าซิ่น มีผ้าคาดอก และสวมสบายเฉียง ผู้หญิงที่อายุมากนุ่งโจงกระเบน ชายร่างใหญ่กำยำทั้งสอง ก้าวเดินลากพาเจ้าพันขึ้นไปบนตึกหลังนั้น โดยผ่านบันไดกว้างใหญ่เท่ากับขนาดความกว้างของตึก ขึ้นบันไดกว้างแต่ทำไว้ถี่ๆไม่มีต่ำไม่ต่ำกว่ายี่สิบขั้น สุดบันไดเป็นท้องพระโรงมีบัลลังก์หรือที่นั่งเหมือนบัลลังก์ของกษัตริย์ มีชายร่างใหญ่พุงพลุ้ยไม่สวมเสื้อ นุ่งสนับเพลาแบบเจ้านายหรือกษัตริย์โบราณ สวมเครื่องประดับเศียรคล้ายมงกุฎ หรือหมวกทรงกลมเหนือหมวกเป็นรูปเขาเขาวัวคู่ติดอยู่ สอสวมสร้อยสังวาลสีขาวน่าจะทำด้วยกระดูกมนุษย์ มากกว่าอย่างอื่น ส่วนที่กลางอุระเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นกะโหลกศีรษะมนุษย์ห้อยอยู่ ชายคนนั้นนั่งอยู่บนบัลลังก์ โดยบาททั้งสองข้างสวมรองเท้าหัวแหลมอ่อนขึ้น อ้าว นั่งลงทำความเคารพท่านท้าวยมมา ยมราชซะเดี๋ยวนี้ ชายหนึ่งในสองสั่งเจ้าพัน และดึงเจ้าพันให้นั่งลงคุกเข่า ขณะที่ชายทั้งสองยืนโค้งคำนับบุคคลผู้นั้น ไงวะเอ็ง ทำไมถึงดื้อนักวะ ให้ไปพาตัวมาดีๆไม่ยอมมา ต้องให้ฉุดกระชากลากถู งั้นส่งไปลงกระทะทองแดงเสียก่อนเลยดีไหม ท่านท้าวยมราช ที่ประทับนั่งบนบัลลังก์ถาม ขณะที่เจ้าพันมองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลังมองไปรอบๆแล้วถามว่า พวกแกสองคนพาข้ามาที่ไหนวะเนี่ย เอ้ายังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ที่นี่เมืองนรกไงล่ะ แกมันไอ้หนักแผ่นดินดื่มแต่เหล้าสูบฝิ่นกินกัญชาเกเรอันธพาลอยู่บนโลกไม่มีคุณค่าอะไรเลยสักนิด ข้าน่าจะให้ยมทูตสองคนนี้ ไปพาตัวมาซะตั้งนานแล้ว กระผมนะ ทำตัวอย่างนั้น เจ้าพันเป็นงง เพราะในชีวิตไม่เคยทำเช่นนั้น แต่ท่านท้าวผู้นั่งบนบัลลังก์ยังกล่าวโทษต่อไปว่ายังจะมาถามอีกเองนะวันวันเล่นแต่การพนันพอหมดเงินก็พานเตะลูกเตะเมียแล้วก็เที่ยวงัดแงะลักเล็กขโมยน้อย ก่อกวนด่าทอตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กไม่ได้ขาด ผมเนี่ยนะทำอย่างนั้นเจ้าพันตกใจเออจะใครเสียอีกล่ะ ที่นี่พนักงานบัญชีจะคอยตรวจสอบการกระทำของมนุษย์ทุกๆคนแล้วก็จดบันทึกไว้ท่านยมเทพตอบ เจ้าพันเห็นทีจะสิ้นท่า รีบประนมมือขึ้นพูดว่า ข้าแต่ท่านท้าวพญายมราชผู้ทรงความยุติธรรม ข้ายังไม่เคยมีลูกมีเมียกับเขาเลยแล้วจะให้ข้าทำอย่างนั้นได้อย่างไร ความเกะกะต่างๆที่ท่านว่านั้นนั้นกระผมก็ไม่เคยประพฤติ อ้าวแล้วเอ็งชื่ออะไรอ่ะ ไหนช่วยรายงานตัวหน่อยสิ ข้าชื่อพัน แต่ชื่อจริงของข้าคือ นายพันเทพเผ่าระพี ฮะ นี่เอ็งไม่ได้ชื่อนายพันไพรีหรอกเหรอ เราครับท่าน ผมไม่เคยรู้จักคนชื่อนี้ สงสัยว่าท่านสองยมทูตจะไปเอาตัวมาผิดคนซะอีกแล้ว ในบัญชีไม่มีชื่อนายพันเทพเผ่าระพีอยู่เลย หมู่นี้โลกมนุษย์มีคนชั่วมากขึ้นทุกที อาจทำให้ฝ่ายบัญชีสับสน จดชื่อมาผิด ทำให้มีทำให้ฝ่ายยมทูตไปเอาตัวมาผิดได้ สุวรรณเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชียมโลก ซึ่งถือบัญชีคนบาปและตรวจสอบบัญชีผู้ที่จะต้อง ให้ไปเอาตัวมาอยู่ตลอดเวลาร้องขึ้น เฮ้ยตายห่างั้นรีบเอาตัวนายคนนี้ไปคืนด่วนก่อนที่ศพบนโลกของมันจะเน่า ท่านท้าวยมราชหันมาตะเพิดใส่สองยมทูตเลยว่าเอ็งสองคนขืนทำงานพลาดอย่างนี้บ่อยๆ ข้ามีหวังได้ลงกระทะทองแดงของตัวเองเข้าสักวันแน่ๆไปรีบพาตัวนายพันไปดีนั่น มาด่วนแล้วรีบเอาตัวนายพันเทพเผาระปีนี่ไปคืน สองสามชั่วโมงในเมืองนรกตั้งแต่ที่นายพันเทพเผาระปี ถูกสองยมทูตพาไปนั้น เมื่อเทียบกับเวลาในมนุษย์โลก มันนานถึงสี่ห้าวัน ดังนั้นในเมืองมนุษย์หรือในโลกของเจ้าพัน ชาวบ้านนำโดยผู้ใหญ่ช้อยและลำเจียก ต่างได้มาร่วมกันทำพิธีศพ มีการจัดสวดสี่คืน พอวันที่ห้าก็หา ก็หามโลงศพของเจ้าพันมุ่งตรงไปสู่ป่าช้า เพื่อนำขึ้นเชิงตะกอนเผาเสียให้เสร็จ เพราะจะเอาไว้นานก็ไม่มีประโยชน์อันใด เนื่องจากหมู่บ้านที่ผู้ใหญ่ช้อยปกครองอยู่เป็นหมู่บ้านปลอดอบายมุขไม่มีการเล่นการพนัน ดังนั้นในระหว่างทางที่ไปป่าช้า เมื่อท้องยมทูต พาวิญญาณเจ้าพันมาถึงแต่สายตาของมนุษย์ธรรมดาไม่อาจมองเห็น ท้องยมทูตพูดกับเจ้าพันเทพว่า รีบกลับเข้าร่างไปเลยนายพัน ร่างกายของนายเริ่มเน่าแล้ว รีบกลับเข้าร่างเร็วๆไม่งั้นจะรักษาไม่หายนะนายจะกลายเป็นผีเร่ร่อนไม่มีที่อยู่ หนึ่งในสองยมทูตพูดและพยายามผลักเจ้าพันเข้าหาร่างที่อยู่ในโลง ซึ่งเพื่อนบ้านกำลังหามมา เจ้าพัน เจ้าพันพอเห็นร่าง ของมัน เจ้าพันพอเห็นร่างบวมอืดเน่าเฟะของตนเข้าก็เกิดความรังเกียจรีบเบรกตัวเองดังกึกไม่เอาไม่เอา เหม็นเน่าน่ารังเกียจข้าไม่กลับเข้าไปในร่างนั้นอีกหรอก หัวเด็ดตีนขาดก็ก็ไม่เข้าไปข้าขอสมัครเป็นวิญญาณเร่ร่อนอยู่แบบนี้ดีกว่า เจ้าพันพยายามขัดขืน ก็แน่ละ เป็นใครก็เถอะ ตอนแรกก็เห็นอยู่ว่าตนเองมีเรือนกายที่หล่อเหลาผิวพรรณก็ดูดีจมูกโด่งริมฝีปากแดงไม่มีโรคผิวหนังหรือโรคใดๆที่น่ารังเกียจแม้แต่น้อย สาวๆในหมู่บ้านหลายคนก็หลงรักมัน ที่ผ่านมามันเพียงแค่รอตัดสินใจว่ามันจะรักกับใครดีเท่านั้น ก่อนจะมาตกลงที่ลำเจียก ซึ่งแต่ละนางก็มีฐานะดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ถ้ามันกลับเข้าร่างคราวนี้พอมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งในสภาพที่เนื้อตัวเน่าเฟะ มันยิ่งกว่าตกนรก เพราะใครเห็นเข้าจะต้องมีแต่วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงจะไม่มีใครรักมันอีกต่อไป เจ้าพันจึงพูดกับสองยมทูตว่า ข้าขอขอบใจท่านทั้งสองที่มาส่งข้ากับโลกมนุษย์ แต่อย่าบีบบังคับให้ข้าต้องกลับเข้าไปอยู่ในร่างที่เน่าเฟะเป็นศพแล้วนั่นเลย ข้าจะกลับเข้าไป อยู่ได้อย่างไรมันยิ่งกว่าตกนรกเป็นๆเสียอีกนะ ปล่อยข้าไว้แค่นี้แหละแล้วท่านทั้งสองกลับไปได้ข้าไม่ถือว่าท่านทั้งสองทำผิด เอาไงดีวะสองยมทูตมองตากันแล้วปรึกษากัน ยมทูตหนึ่งในสองสันหน้าพูดว่าไม่ได้ถ้าเราปล่อยวิญญาณเจ้าพันไว้อย่างนี้เจ้าพันก็เท่ากับว่าตายไปแล้ว แต่มันจะตายในแบบที่ยังไม่หมดบุญอย่างนี้ไม่ได้ เราสองคนจะเป็นบาป ยังไงไงเราต้องให้มันกลับเข้าร่างไม่งั้นเราสองคนนี่แหละจะต้องตกนรกต้องถูกลงโทษถูกจับโยนลงสู่เหวเพลิงร่างกายถูกไฟนรกเผาผลาญลำเลียปวดแสบปวดร้อนเหลือคณา นานเป็นร้อยเท่าของชีวิตมันว่าเราจะพ้นกรรมเราจะยอมไม่ได้ยังไงไงต้องบังคับให้มันกลับเข้าร่าง แล้วแล้วจะทำยังไงอะยมทูตคนที่หนึ่งถาม ก็ช่วยกันจับแขนมันคนละข้างจับขามันไว้คนละข้างอีกครั้ง แล้วฉันจะนับหนึ่งสองสามพอถึงสามเราโยนวิญญาณมันลงไปในโลงเลย สองยมทูตปรึกษากัน แล้วยมทูตทนต้นคิดก็นับ หนึ่ง สองสาม พอสิ้นคำว่าสามร่างวิญญาณของกันเทพ ก็ลอยละลิ้วไปตกลงบนขวาโลง และน่าประหลาดที่ร่างวิญญาณของเจ้าพัน ชำแรกผ่านขวาโลงไม้ลงไปโดยที่ไม่มีใครเห็น แต่ไปมีผลกับเพื่อนสองคนเจ้าโหน่งกับเจ้านิดที่ทำหน้าที่หามโลงมา ตึม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไรวะอยู่อยู่โลงหนักจังเลยราวกับใครกระโดดขึ้นไปนั่งบนขวาโลงนั่นแหละ เจ้าโหน่งที่หามโลงเดินหน้าร้องขึ้นหันมามองข้างหลัง นั่นนะสิอุ๊ย โลงแกว่งใครผลักวะเจ้านิดคนหามโลงเดินหลังเซตลาเกือบล้มหัวกระมัม เจ้าผิวกับเจ้าแห้วที่คอยช่วยประคองผ่อนแรงต่างก็สะดุดขากันเองล้มลงไป ชนสองคนที่หามโลงโลงเลยหลุดจากเชือกที่ผูกหาม กระเด็นไปวางตะแคง พอดีมีเสียงดังกุกกุกกักกักขึ้นที่ขวาโลง ทำให้เจ้าแห้วเจ้าผลตาเหลือกลุกขึ้นแหกปากร้องเฮ้ยผีหลอกเอ้ยผีหลอกกลางวันแสกๆตอนนั้น ผู้ใหญ่ช้อยกับลำเจียกและแขกผู้ใหญ่ พากันเดินล่วงหน้าไปรออยู่ที่เชิงตะกอน ที่อยู่ในป่าช้าข้างวัด เจ้าโหนงเจ้านิดเจ้าแหว่งกับเจ้าผิวยังไม่แน่ใจหยุดยืนดู พอหันไปเห็นขวาโลงพะเยอพะยาบและเผยออกบางส่วนมันก็ร้องว้ายไอ้พันเอาพวกเราเข้าแล้วโว้ยตัวใครตัวมันโว้ยแล้วก็พากันโกยแนบไปหาผู้ใหญ่ช้อยและลำเจียกเพื่อบอกเล่าเรื่องให้ฟัง ส่วนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ และได้ร่วมมาในขบวนแห่ศพ พากันวิ่งไปคนละทิศคนละทาง คนที่ไม่รู้สาเหตุเห็นเพื่อนวิ่งก็เลยวิ่งบ้าง จนไม่เหลือใครอยู่ในที่นั้น เมื่อผู้ใหญ่ช้อยลำเจียกและเจ้าโหน่งเจ้านิด เดินย้อนกลับมายังจุดที่ว่าที่ว่ากันว่าเจ้าพันอาละวาดหลอกชาวบ้านกลางวันแสกๆ ก็พบแต่กำนันช้อยเจ้ากาด พร้อมสมุนบริวารกำลังจุดคบไฟแหวกหญ้าคาในสูงในทุ่ง เหมือนหาอะไรอยู่พอถามว่า แล้วไหนโลงศพเจ้าพันล่ะ กำนันเกียรติและสมุนบริวารก็ชี้ให้เห็นโลงศพเปล่าๆกลิ้งอยู่แต่ไม่มีศพเจ้าพันข้างในโลง ครับ ตอนนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็โปรดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ ติดตามได้ใน YouTube พัน ชุมพรและ Facebook ไพบูลย์ พันเมืองนะครับส่วนตอนที่สองก็จะนำลงในวันพรุ่งนี้ต่อไปขอบคุณครับ